นี่ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของเราในการซ่อมรถเกี่ยว นี่ โอ้โห ทำไมกล้องเป็นงี้ครับ ใครก็สนใจทักเฟซมาได้ครับ ทักเฟซมาล่างคลิป ไม่ใช่ เฟซก็ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ นี่ พิมพ์ไปในเฟซคำว่าเก๋ๆ ก็ได้ครับ เก๋ๆ อย่างเดียวก็ได้ อยากสั่งอะไรทำได้หมด แต่รถเกี่ยว ใครสนใจก็ติดต่อมา อยากให้เกี่ยวได้ ก็อยู่ในเขตนางรองนะครับ ถ้าใครอยู่ในนางรองก็สนใจทักมากันได้เลย เฟซพิมพ์ไปเลย สิริพรทิพย์อักษร เอ้ย สิริพรทิพย์อักษร หรือว่าเก๋ๆ ก็ได้ครับ ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เหยียบยาง เหยียบยางรถ นี่ครับ สี่คัน อยู่บ้านหลังนู้นอีกห้า เอ้ย อีกหนึ่งคัน รวมกันเป็นห้า นี่ครับ ช่างก็มา ศูนย์คูโบต้านางรอง ก็สนใจมาอยู่ในเขตนางรอง อยู่ในเขตนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ตำบลทุ่งแสงทอง อยู่ตรงหนองบัว หนองกง สนใจทักมาได้เลยค่ะ ครับ โอ้โห เราต้องยืนบนเนี่ย What the hell โอ้ ท่านผู้ชม เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า อุ้ย อะไรแดงๆ กระสือ เฮ้ย เฮ้ย คันนี้ก็มี มันเป็นสัญญาณอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลงจากนี้ก่อน อึ๊บจ้ะ โอ้ย เจ็บเอว ไปกระโดดบันไดโรงเรียนมาสี่ขั้น กระโดดมาสี่ขั้น เจ็บเอวละ โอ้ย ดูกัน ลูกปืน กระบอกใส่ตัวนี้ เย็น ดู ช่างชื่อว่าช่างนาดนะครับ ถอดตัวนี้อย่างเท่อะ เดี๋ยวสั่งไอ้นี่ แต่ปั๊มลมเอี่ยว เจริญยางยนต์ สองเป็นสอง โอ้โห ไฟอะไรมันเนี่ย รถใครมาวะ รถลุง เดี๋ยวตัดไปดูอีกคันเลยนะคะ ค่ะ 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 ครับ นี่ครับ นี่รถไถ ยืดได้ เดี๋ยวไปดูอีกคันของน้า นี่รถไถ ที่เราถ่ายคลิปไปในอีกช่องหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ถอดแล้วเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ไหนวะ เฮีย เฮีย นี่ถอดเหมือนกันคันนี้ สกุลทิพย์ทิพย์ พระคุณพ่อแม่ นี่คันนี้แต่ลมครับท่านผู้ชม โหดเกิน นี่ สำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ รอครับไปก่อน จบ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ